ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ 12 เมษายนเอาผลบอลเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนที่ให้ไปมันมีคู่เดียวนะ คู่กันโชซิลิเอนะโบโลญญาเจอกับซามโดเรียนะโบโลญญาต่ออยู่ปอนะผมให้ต่อทางโบโลญญาไปก็ชนะไป 2-0 นะไม่มีปัญหานะบอลชนะกันมา 6 แมตช์ติดแล้วเนาะแมตช์ที่ 7 ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะก็ชนะไป 2-0 ก็กินเต็มกันไปนะสำหรับคู่โบโลญญาเมื่อคืน วันนี้เป็นช่วงกลางสัปดาห์นะก็จะเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้งวดเข้ามาแล้วนะตอนนี้เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 และเราก็จะได้รู้กันว่า 2 ทีมที่จะเข้าไปรอบรองชนะเลิศ 2 ทีมแรกจะเป็นใครนะวันนี้มี 2 คู่เป็น BAYERN MUNICH เจอกับบียารีลแล้วก็ทางเรอัลมาดริดเจอกับทางเชลซีนะเตะกันตี 2ทั้งคู่เลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันเลยว่า วันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอก วันนี้ผมเลือกคู่นี้มาเป็นคู่เอกเนาะเป็น BAYERN MUNICH เจอกับบียารีลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของ BAYERN MUNICH อารีแอนอารีนาก็เตะกันเวลาตี 2เดี๋ยวมาดูกันคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง BAYERN MUNICH เจอกับบียารีลนะนัดนี้เป็นนัดที่2นะของรอบ 8 ทีม นัดแรกนี่บียารีลเล่นในบ้านนะชนะมา 1-0 นะนัดนี้ก็มาเล่นกันในบ้านของบาเยิร์นบ้าง มาดู head to head ก่อน head to head ของ 2 ทีมนี้ 3 นัดหลังสุดที่เจอกันนะ เจอกันก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะที่บ้านของบียารีลก็ชนะไปได้ 1-0 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเมื่อปี 2011 นะเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วก็เป็นบาเยิร์นชนะได้ทั้ง 2 แมตช์นั้นนะเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน สถิติ head to head ทาง BAYERN MUNICH ดูดีกว่านิดๆนะบาเยิร์นชนะ 2 แล้วก็บียารีลชนะ 1 มาดูฟอร์มหลัง 6 แมตช์ของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยเจ้าบ้าน BAYERN MUNICH ฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดนี่ชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 แพ้ 1 นี่ก็แพ้บียารีลนะนัดล่าสุดนี่เพิ่งชนะเอาบวกนะทีมที่ อยู่ในโซนท้ายตารางของบุนเดสลีกามา 1-0 ก่อนหน้านั้นมีชนะไฟบวก 4-1 ชนะยูนิโอนเบอร์ลิน 4-0 เสมอฮอฟเฟนไฮม์ 1-1 แล้วก็มีชนะ เรดบูลซาบวกไป 7-1 นี่คือฟอร์มของทางเจ้าบ้าน BAYERN MUNICH นะ 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนเบียริว 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 แพ้ไป 2 นี่คือแพ้ในลีกติดๆกันเลยนะ ช่วงนั้นเหมือนจะไม่ดีนะ มีแพ้กาดิส 1-0 แล้วก็แพ้เลบันเต้ 2-0 แต่ว่ากลับมาเล่นในบ้าน มาเจอบาเยิร์นมิวนิกนึกว่าจะไม่รอดนะ โอ้โห ชนะ BAYERN MUNICH ไป 1-0 ก็เรียกว่าเบียริวนี่ก็คือฟอร์มเอาแน่เอานอนยังไม่ค่อยได้นะ นัดล่าสุดนี้เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติกบิลเบาไป1-1 ก่อนหน้านั้นก็มีชนะยูเว่ 3-0 นะในรอบ 8 ทีมสุดท้ายรอบ 16 ทีมสิรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะไปเยือนยูเว่ก็ชนะยูเว่ 3-0 แล้วก็มีก่อนหน้านั้นมีชนะเซลตาบิโก้ 1-0 นะก็เรียกว่าฟอร์มของเบียริวไม่ถือว่าแย่นะ 6 แมตช์ล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะแต่โอ้โหไอ้แพ้ 2 นี่มันแพ้เลบันเต้กับกาดิสนะไอ้ในชนะ 3 นัดนี่มีชนะบาเยิร์นกับชนะยูเว่นะก็เป็นฟอร์มที่น่าจะดูแล้วน่าจะเน้นมาทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดนะเพราะตอนนี้อยู่อันดับ 7 เลยนะในฟุตบอลลาลีกาสเปนสำหรับเบียริวบอลในลีกนี่คือปล่อยๆนะแต่ว่าพอมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ฟอร์มโหดเลยสำหรับเบียริวมาดูประตูได้เสียของ 2 ทีมกันหน่อยประตูได้เสียของ 2 ทีมทาง BAYERN MUNICH 40 นัดยิงได้นู่นเลยนะ 128 ประตูนะแล้วก็เสียแค่ 40 ประตูส่วนเบียริว 43 นัดยิงได้ 82 เสีย 43 ไอตัวเลขยิงได้ของบาเยิร์นนะไม่น่าแปลกใจนะก็เฉลี่ยนัดละ 3 ลูกแต่ที่สวยก็คือตัวเลขของทางเบียริวนะ ทีมระดับเบียริวนี่ยิงได้เกือบนัดละ 2 ลูกนี่ถือว่าสวยนะค่าเฉลี่ยนี่มากกว่าทางบาร์เซโลนาอีกนะในฤดูกาลนี้สำหรับศูนย์หน้าของเบียริวนี่คือตัวเลขของทั้ง 2 ทีมเดี๋ยวมาดูตัวเจ็บตัวแบนของทั้งคู่กันหน่อยตัวเจ็บตัวแบนเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะเจ้าบ้านก็จะไม่มีชูโบโมติงกับโตลิโซนะที่เจ็บลงสนามไม่ได้แล้วก็ต้องเช็คฟิตบูนาซานี่คือ 3 ตัวนะที่อาจจะลงสนามไม่ได้ของทาง BAYERN MUNICH ส่วนทางเบียริวก็จะมี 2 ตัวมีอัลเบโตโมเรโนนะเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็บูไลไดก็ยังต้องเช็คฟิตนะก็ถือว่าดูแล้วพอๆกันนะเพราะตัวเจ็บตัวแบนเนี่ยก็เป็นตัวสำรองทั้งหมดนะตัวจริงก็น่าจะพร้อมลงสนามได้กันทั้งหมดนะเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันหน่อย 11 ตัวจริง BAYERN MUNICH มาในแผน 4-2-3-1 นะโกเป็นมานูเอลนอยเออร์หายเจ็บกลับมาแล้วเนาะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นอุปาเมกาโนแล้วก็เออร์นันเดสนะเออร์นันเดสนี่หุบเข้ามาแทนซูเล่นะเพราะว่าวันนี้อฟองโซเดวี่ฟิตลงสนามได้ทางแบ็กซ้ายก็เป็นเดวี่นะแบ็กขวาก็เป็นเบนจามินปาวามิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นลีออนกอเลสกากับโจชัวคิมิดข้างหน้าเป็นแซกกานาบี้ โทมัสมูลเลอร์คิงลี่โกมันและข้างหน้าเป้าก็เป็นเลวานคนดีคนเดิมนะสำหรับ BAYERN MUNICH ส่วนทางเบียริวลูกทีมของอูไนเอมิลี่นะ 4-4-2 โกเป็นลูลี่เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นเปาตอเลสกับลาอุนอาบิโอนทางฝั่งซ้ายเป็นเอสโซปิแนนทางฝั่งขวาเป็นควนฟอยมิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นเอเดนกาปูแล้วก็ทางปาเรโฮนะทางฝั่งซ้ายยืนเป็นเปดาซ่าทางฝั่งขวาเป็นโลเซโซข้างหน้าวันนี้วางโมเรโนยืนคู่กับดันจูมานะก็ถือว่าเป็นตัวจริงกันทั้ง2ทีมเลยนะฟิตพร้อมลงสนามกันทั้งหมดนะไม่มีตัว จริงตัวไหนเจ็บเลย อันนี้คือตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวมาดูราคากัน ราคาวันนี้บาเยิร์นมิวนิกเล่นในบ้านนะต่อลูกครึ่งควบ 2 สกอร์สูงต่ำอยู่ 3 ลูกครึ่ง เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดเรามาดูกันเลยว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนเนาะ วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนบียารีลนะ ข้อแรกเลยจากราคาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแพงเลยลูกครึ่งควบ 2 ราคามันออกมาอย่างนี้เพราะเหมือนอิงมาจากรอบที่แล้วอ่ะที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เสมอกับเรดบูลซาบวกนะตอนไปยืนแล้วก็ มาเล่นในบ้านนี่ถล่มไป 7-1 แต่วันนี้มันไม่ใช่เรดบูลซาบวกนะวันนี้เป็นเบียริวที่มาตรฐานทีมค่อนข้างดีกว่าแล้วก็ดูจากฟอร์มเนี่ยเบียริวนี่เหมือนจะเน้นกับทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 100% เลยนะเล่นในลีกไม่ค่อยดีแต่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ดีมากนะดีไม่ดีคิดเอารอบที่แล้วเนี่ย เกมเยือน นัดที่2เจอกับยูเว่นะใครก็คิดว่าไม่รอดนะแต่ไปถล่มยูเว่3-0เลยสำหรับบียาริวแล้วนัดที่แล้วก็ชนะทางบาเยิร์นมิวนิกได้ด้วยนะก็ที่บ้านของตัวเองนะบ้านของบียาริววันนี้ขยับมาเล่นกันที่บ้านของบาเยิร์นมิวนิกเกมก็น่าจะเป็นบาเยิร์นบุกเข้าสนามอยู่ข้างเดียวแหละแต่ว่าเรื่องเกมรับเนี่ยทางบียาริวนี่ค่อนข้างไว้ใจได้เสียเฉลี่ยนัดละแค่1ประตูเท่านั้นเองนะแล้วก็อย่างที่ดูตัวเลขไปเมื่อกี้กองหน้าของบียาริวก็ไม่ขี้เหร่นะพร้อมที่จะโต้กลับทั้งโมเรโนแล้วทั้งดันจูมานะวันนี้ราคามา ลูกครึ่งควบ2ไม่ง่ายนะสำหรับบาเยิร์นนะบาเยิร์นอาจจะชนะเข้ารอบก็จริงอะแต่ว่า ไม่น่าจะกินราคาวันนี้ลูกครึ่งควบ2ผมมองว่าแพงไปมากเลยสำหรับเจอกับเบียริวในชั่วโมงนี้เนาะวันนี้ผมเลยเลือกลองไปทางเบียริวทีมเยือนนะนัดที่แล้วเจอกับยูเว่เล่นบ้านยูเว่ด้วยก็ยังยิงได้ 3-0 นัดนี้บอลเกตเดียวกันนะยูเว่กับบาเยิร์นนะก็น่าจะทำได้ดีเหมือนเดิมสำหรับเบียริวนะลูกทีมของอูไนเอมิลี่นะซึ่งเก่งบอลถ้วยจริงๆสำหรับอูไนเอมิลี่วันนี้ลองไปที่ เบียริวราคาลูกครึ่งควบ2เดี๋ยวมาดูคู่ที่เหลือกัน คู่ที่เหลือก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นเรอัลมาดริดกับเชลซี จากผลในนัดแรกนะเรอัลมาดริดกุมความได้เปรียบสุดๆเลยนะนัดแรกไปเล่นบ้านของเชลซีชนะไป3-1วันนี้กลับมาเล่นกันที่บ้านของเรอัลมาดริดพูดถึง head to head ก็ทางเรอัลมาดริดดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะ5แมตช์หลังสุดที่เจอกันมาเป็นเรอัลมาดริดชนะได้3เสมอ1แล้วก็แพ้เชลซีไป1นัดล่าสุดก็อย่างที่รู้เนาะชนะไปได้3-1ส่วนฟอร์มล่าสุดของทางเรอัลมาดริดก็ถือว่าดีเลยนะ5แมตช์หลังสุดนี่ชนะ4แพ้1นะนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะเกตาเฟ่ในฟุตบอลลาลิก้าสเปนมา2-0ส่วนเชลซีนี่ในลีกนัดล่าสุดนี้ฟอร์มสวยเลยนะบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตัน6-0นะวันนี้มาเยือนทางเรอัลมาดริดมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยตัวผู้เล่น เรอัลมาดริดไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะเจ็บเก่าก็จะมีอาซากับโจวิดซึ่งถึงเจ็บไม่เจ็บมันก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะ2ตัวนี้ส่วนทางเชลซีนี่มีตัวเจ็บเพิ่มนะจากเบนชิเวลเจ็บเพิ่มมามีลอสบัคลีย์กับคาลัมฮัสสันโอดอยตัวเลือกในตัวสำรองก็น้อยลงไปอีกนะสำหรับเชลซีตัวผู้เล่นเอาตรงๆนะดูเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งนะผมมองว่าทางเชลซีดีกว่าด้วยซ้ำนะแต่พอมารวมทีมกันแล้วเนี่ยแล้วยิ่งเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเรอัลมาดริดนี่คือไม่กลัวใครเลยในสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะปารีสก็เก็บมาแล้วนะนัดนี้ก็ดูแล้วก็น่าจะเก็บเชลซีได้อีกนะเพราะนัดแรกชนะมา3-1มิดฟิลด์ตรงกลางของบาเยิร์นนี่มีแต่ตัวเก๋าๆแก่ๆนะโทนี่โคสกาเซมิโร่แล้วก็โมดิชนะแต่ก็ยังเล่นด้วยกันได้ดีนะเสมอนะ3ตัวนี้เวลาลงสนามมาแพ้ค่อนข้างยากวันนี้ราคาเสมอนะ ผมมองดูราคาเนี่ยน่าจะเรอัลมาดริดต่อนิดๆซะด้วยซ้ำแต่วันนี้ราคาเสมอก็โต๊ะอาจจะมองว่าเชลซีเพิ่งฟอร์มร้อนแรงมานะเพิ่งชนะมา6-0แล้วเรอัลมาดริดวันนี้ก็แพ้ได้นะแพ้น้อยได้เสมอได้นะก็ถือโต๊ะอาจจะมองว่าเรอัลมาดริดอาจจะไม่เน้นมากแต่ผมมองว่า เรอัลมาดริดยังไงก็คือเรอัลมาดริดนะในถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะถ้ามีโอกาสยิงผมว่าก็ยังยิงได้นะเบนเซม่าก็ยังน่ากลัวนะนัดที่แล้วก็อัดแฮตทริกใส่ไปนะก็เชลซีก็ร้องเลยนะเจอเบนเซม่านัดนี้ก็ยังพร้อมลงสนามเหมือนเดิมสำหรับเบนเซม่านะวันนี้ราคาเสมอแต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะผมก็ยังอิงไปที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดที่ฟอร์มดีกว่าแล้วก็ head to head ดีกว่าแล้วก็คุมความได้เปรียบการเล่น มันก็น่าจะสบายมากขึ้นนะไม่น่าจะเกรงมากเหมือนเชลซีต้องมาบุกแหลกนะวันนี้น่าจะมีช่องให้เรอัลมาดริดโต้กลับแล้วก็ความคมของเบนเซม่านี่ก็อันตรายทุกฝีก้าวนะวันนี้ราคาเสมอผมมองไปทางเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะอ่ะโอเคสรุปกันอีกที่2คู่คู่แรกบาเยิร์นมิวนิกเจอกับบียารีลบาเยิร์นต่อลูกครึ่งควบ2ผมให้ลองทางบียารีลคู่ที่2เรอัลมาดริดเจอกับเชลซีนะราคาเสมอผมให้อยู่ทางเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะก็เลือกสเปนทั้ง2ทีมเลยวันนี้เลือกทางบียารีลแล้วก็เรอัลมาดริด สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยเนาะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนอีก2ช่องทางในการติดตามผมมีทั้ง Facebook และก็ YouTube นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันเนาะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ